กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว GameFi ครับ วันนี้อยู่กับผมนายเอนะกับเกมที่ชื่อว่า Plato Farm นะครับ โดยเกม Plato Farm หรือ Plato Farm เนี่ยนะ เป็นเกมแนวปลูกผักครับ คล้ายๆกับ Hay Day เนี่ยแหละ ที่เราจะต้องอ่าปลูก ปลูกพืชปลูกผักเนาะแล้วก็เอาพืชผักผลไม้เหล่านี้มามาผลิตเป็นอาหาร มาผลิตเป็นอะไรต่างๆ เหล่านี้นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เก็บเกี่ยวแล้วก็เอาไปสร้าง machine นะครับ แล้วก็เอาไปขายในตลาด ซึ่ง item เนี่ยก็จะมีหลากหลายมากเลย ซึ่งกว่าเราจะสร้าง item ได้เนี่ยเราก็จะต้องมีการซื้ออ่าไก่ซื้อวัว ซื้อหมู ซื้อแกะมาเลี้ยงนะครับ แล้วก็จะมี Factory ในการผลิตก็อย่างอันเนี้ยเป็นเป็นอ่าที่ผลิตขนมปังที่ผลิตนมนะครับ แล้วก็ที่ผลิตป๊อปคอร์นที่ผลิตอ่าน้ำตาลอะไรต่างๆเนี้ยค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะปลูกต้นผักอ่าผลไม้นะหลากหลายกันเรียบร้อยเลยนะครับอย่างของผมเนี่ยอันเนี้ยผมปลูกแตงกวาเนาะต้องรออีกเจ็ดนาทีถึงจะเก็บเกี่ยวได้นะครับแล้วก็อ่าก็จะมีตัวไก่อ่าตัวไก่ของเราก็กำลังนอนหลับอยู่ เห็นไหมครับอ่าแล้วเราก็จะมี เอ็น พี ซี นะอย่างตัวนี้เนี่ยเป็น เอ็น พี ซี ที่ใช้สำหรับในการอ่าฝาก เอ็น เอฟ ที นะครับหรือว่าเอา เอ็น เอฟ ที ไปขายนะครับตอนนี้ผมก็มีตัวแปลงเนี่ยอยู่สิบสองนะครับ อ่าก็ฝาก Deposit ตัวอันเนี้ยมาได้นะครับแล้วก็เอามาปลูกนะครับแล้วก็ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอ็น พี ซี ที่จะมารับซื้อของของเรานะครับเมื่อเราขาย ของให้ เอ็น พี ซี ตัวนี้เราก็จะได้รับค่าตอบแทนเป็นเหรียญ Mark นะครับอันนี้ได้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เนาะอ่าอันนี้ส่วนตัวนี้ก็จะมารับซื้อป๊อปคอร์นก็ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน Mark นะครับโดยโดยเหรียญ Mark เนี่ยมีทั้ง supply แบบ Unlimited เนาะแล้วก็ item ที่เราผลิตได้เนาะของผลผลิตจากฟาร์มที่เราผลิตได้เราก็เอามาวางขายที่หน้าร้านครับอย่างเนี้ยผมขายข้าวกับแตงกวาไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีคนมาซื้อเราก็จะได้รับเงินหรือว่าเราสามารถอ่าเราต้องการของมามาขายมาทำ quest เนี่ยเราก็สามารถไปเที่ยวฟาร์มของเพื่อนๆได้เนาะดังนั้นเกมเนี้ยเราจะต้องมีเพื่อนหลายๆคนเพื่อเราจะได้ไปซื้อผลผลิตได้นะครับอย่างคนนี้นะครับอ่า level สี่สิบแล้วในฟาร์มเขามีอะไรบ้างในฟาร์มเขาไม่มีอะไรเลยเราลองไปดูคนอื่นดีกว่า อันนี้ level ยี่สิบเก้า ก็ไม่มีเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรา ตามไปเรื่อยๆเนาะ คนนี้มีไหมเอ่ยอาคนนี้ฟาร์มเขาค่อนข้างใหญ่นะเขาก็ปลูกดอกทานตะวันเห็นไหมปลูก มีแล้วก็มีเครื่องอะไรต่างๆ item มันก็ผลิตเสร็จแล้วก็มีนะเลี้ยงวัวด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นตัวเกมคร่าวๆนะครับอ่าสามารถไปดูบ้านของเพื่อนๆได้เลยมีอีกไหมเนี่ย สามสิบเจ็ด ส่วนใหญ่เพื่อนของผมมีแต่คนจีนนะคนไทยยังไม่ค่อยเล่นเนาะแล้วก็ฟาร์มก็ค่อนข้างใหญ่แหละแล้วเราก็จะได้รายได้จากการที่เอาของเนี่ยมาขายในตลาดของเราอย่างนี้ก็จะต้องขายนะฮะ อ่าแล้วก็ลองกลับไปดูที่บ้านของเราอีกครั้งครับ เอ่อ นอกจากเอาของมาขายตรงนี้แล้ว เรายังสามารถหาเงินได้จากการส่ง quest ครับ โดยแต่ละ quest เนี่ยมันก็จะมีเนาะ รู้สึกว่าวันหนึ่งจะส่งได้ประมาณ สอง quest นะครับ อ่า พอเรา เราก็จะต้องเตรียมของที่ เอ็น พี ซี ต้องการเนี่ย แล้วเราก็กดส่งให้เสือเนี่ยไป ไปส่งของให้เรานะครับ นอกจากนี้ยังมีโหมดการขุดเหมืองด้วยนะ แต่ผมเลเวลยังไม่ถึงนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นโปรไฟล์ของเราครับ ก็จะมี อ่า บอกว่าเราทำ quest ไหนเสร็จไปเรียบร้อยแล้วบ้างนะครับ ในส่วนตรงมุมขวา ขวาทางนี้ครับ มันจะมีบอกครับว่าเราสามารถรับเหรียญ Mark ได้เต็มที่ทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ อย่างอันเนี้ยผมมีเหรียญ Mark อยู่ หนึ่งร้อยเก้า Mark นะฮะ ได้จาก เอ็น พี ซี นะ แล้วก็เต็มที่เราจะได้ทั้งหมด เอ่อ ยี่สิบห้า ล้านเหรียญเนาะ อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญที่เราสามารถที่จะรับเหรียญ Mark จาก เอ็น พี ซี ได้นะฮะ เดี๋ยวผมพามาดูท่าเรือกันหน่อยแล้วกัน อันนี้ก็เป็นแผนที่ของ ของตัวเกมเนาะ ค่อนข้างกว้างเลยแหละ ใครที่มีเงินที่จะ โอ้โฮ อัปเกรดฟาร์มของตัวเองให้กว้างเต็มที่พื้นที่นี้น่าจะรวยน่าดูนะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในหมวดของท่าเรือเนาะ ท่าเรือเนี่ยเราสามารถเข้ามาในกลุ่มครอบครัวของผมได้ ของผมครอบครัวก็คือครอบครัวชื่อว่าไทยแลนด์เลยแหละ มีสมาชิกทั้งหมด สี่สิบสอง คนจาก สามสิบ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกินไปได้ไงนะ ก็ ก็ปล่อยมันแล้วกันนะ อ่า สามารถมาจอยเพื่อนๆได้ แล้วก็เราสามารถที่จะเข้าไปดู เอ่อ บ้านของเพื่อนๆได้เลย อ่า ลองเข้าไปดู visit อ่า เราก็เข้าไปดูบ้านของเพื่อนได้นะฮะ อ่า อันนี้ก็มีปลูกอยู่ สอง ต้นเนาะ นอกจากนี้เนี่ยทางตัวเกมเนี่ยในตัวเกมเองนะ เราสามารถที่จะ swap เหรียญแล้วก็ดู wallet ของเราได้นะครับ สามารถ transfer ตัวเหรียญ Mark เนี่ยมาไว้ในตัวเกมได้นะ โดยเหรียญ Mark เนี่ยเรามีอยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลย โอเค อันนี้เป็นเหรียญ Mark นะครับ โดยเหรียญ Mark เนี่ย ณ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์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 สี่ ดอลลาร์นะครับ อ่า ราคาเนี่ยมันเคยลงไปต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุด โอ้เนี่ยนะ ณ ตอนนี้เนี่ยมันขึ้นมาที่ หนึ่ง ประมาณ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะว่า อ่า ทางตัวเกมเนี่ยมันมีอัปเดตเนาะ โดยที่ตัวเหรียญ Mark เนี่ยมีอยู่ในหลาย chain นะครับ อ่า ทาง Twitter เนี่ยเขาบอกว่า เอ่อ เหรียญ Mark นะครับ เขารันอยู่บน chain ไหนบ้าง เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะ ส่ง อ่า นี่ไง เหรียญ Mark เนี่ยเขารันอยู่บนหลาย chain นะ หนึ่ง chain Polygon นะครับ chain โอ อี ซี หรือว่า chain ของ อ่า เว็บ โอ เค เอ็กซ์ นะครับ chain บี เอส ซี ก็วันนี้เขาจะปล่อยตัวเกมเนาะให้สามารถรันบน chain บี เอส ซี ได้ แล้วก็ chain แรกครับคือ chain HECO นะครับ หรือว่า chain ของ Huobi Global เนาะ อ่า ใครที่สามารถ อ่า ใครที่สนใจก็สามารถมาเล่นเกมได้นะครับ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยทางเกม Plato Farm เนี่ยเขามีอัปเดตนะ อ่า เดี๋ยวผมหาก่อน หายากมากเลย โอเค ตัวเกม Plato Farm ครับ แต่ก่อนเนี่ยมันจะมี support ตัว chain ของ HECO Chain ก็ โอ อี ซี Chain ของ โอ เค เอ็กซ์ เนาะ อ่า ซึ่ง สอง chain นี้เนี่ยคนเล่นน้อยมากๆเนาะ ทำให้ตัวเกมเนี่ยมันอาจจะไม่มี volume แล้วก็เราไม่สามารถจะขายของที่ได้จากฟาร์มเรา แล้วก็ไม่มี volume ไม่มีรายได้ หรือว่ารายได้น้อยเนาะ เพราะว่าคนเล่นน้อย แต่ตอนนี้เนี่ย ณ วันนี้เนาะเขาบอกว่า อ่า ทางตัวเกมมีอัปเดตว่าจะ support เกม chain BSC เนาะ โดย อ่า เมื่อไหร่ที่เกม support chain BSC เนี่ย ผมเชื่อว่าจำนวนคนเนี่ยจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเนาะ ทำให้ตัวเกมเนี่ยราคาเหรียญมันเพิ่มขึ้น ก็อย่างเหรียญ Mark ที่ผมบอกอะ มันราคามันเพิ่มสูงขึ้นมา เพราะว่ามันเริ่มจะ support chain BSC แล้วด้วยเนาะ ทำให้คนเข้ามาเก็งกำไรกันนะครับ แล้วก็ตัว เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด สอง chain เนาะ ณ ตอนนี้เนี่ย chain อ่า เอ็น เอฟ ที ของ chain BSC เนี่ยก็จะได้ใช้กันสักที ซึ่งผมก็เก็บมานานสักพักนึงแล้วเนาะ ไปเก็บได้ที่ไหนบ้างครับ อ่า ตัวเกม อ่า ตัว เอ็น เอฟ ที ของตัวเกมเนี่ยเราสามารถมาเก็บได้นะ โดย โดยที่เว็บที่ผมแสดงเนี่ยเป็นเว็บของ Tofu เอ็น เอฟ ที เนาะ ผมเชื่อว่าคนที่เล่นเกมเนี่ยรู้จักแน่นอน โดย Tofu เอ็น เอฟ ที เนี่ย เอ็น เอฟ ที ของเกม Plato Farm เนี่ยมีขายเยอะค่อนข้างเยอะ แล้วก็ราคาถูกกว่าใน ในเว็บไซต์เองนะครับ เพราะว่า อ่า ตัวเนี้ยคนส่วนใหญ่ได้รับแจกมาฟรี ดังนั้น แล้วเกมก็ยังไม่ support Chain BSC สักที คนก็เลยขายพวกอุปกรณ์พวกนี้ค่อนข้างเยอะ ผมก็ค่อน ผมก็เก็บมาเยอะมากๆนะฮะ อย่างอันเนี้ยทางใน chain ของ HECO เนี่ย ไอ้ตัว land เนี่ย เนาะ หนึ่ง land ปลูกได้หนึ่งต้นเนี่ย ขายอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ดอลลาร์ แต่ในเว็บเนี่ยขายไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์ ผมเก็บเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าราคาไปเท่าไหร่แล้วนะ อ่า เราลองมาดูกัน ตัว land ในนี้เนี่ยราคา หนึ่ง ดอลลาร์แล้วนะ ผมเก็บตอนราคาไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์นะ ราคาค่าแก๊สยังแพงกว่าค่า land อีก ผมก็เก็บมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ นอกจากตัว Marketplace ใน Tofu Farm เนี่ย เราสามารถมาซื้อในเว็บของ Plato Farm ได้เลยนะครับ มันก็จะมี Marketplace บอกเนาะ อ่า ในเว็บไซต์ของ Plato Farm เองนะครับ มันก็จะมี Marketplace อยู่ตรงนี้ เพื่อนๆสามารถเข้ามาได้เลย ตอนนี้ support แค่ chain HECO กับ โอ เค ซี เนาะ มันก็จะมี item บอกว่า อ่า แต่ละอันเนี่ยราคาเท่าไหร่ ซื้อด้วยเหรียญ Mark นะ ก็อย่างอันเนี้ย ไอตัว Coinbase เนี่ยก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เก้า อะไรแบบนี้ สามารถมาเข้าร่วมได้ฮะ ตัวเกมนี้เนี่ยเปิดมาได้สักพักนึงเนาะ Dev เป็นคนน่าจะเป็นคนอเมริกานะครับ แล้วก็มี เอ เอ็ม เอ มีอะไรปล่อยมานานแล้วแหละ แล้วก็ อ่า ตัว ตัว partner เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เกมเนี่ยเปิดบนหลาย chain มากเลย แล้วก็มี Investor ด้วยนะฮะ โอเคครับ ใครสนใจที่จะเล่นเกมนี้สามารถมาเก็บ เอ็น เอฟ ที รอได้เพื่อที่ว่าจะให้ตัวเกมเนี่ย support ของ chain BSC เนาะ ระหว่างที่พูดไปผมก็รอไอ้ตัวต้น ต้น อ่า อะไรเนี่ย ต้นแตงกวาผมโตเนาะ ผมก็สามารถเก็บได้แล้ว อ่า ผมเก็บจะได้ เอ็น เอฟ ที ขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถปลูกใหม่ได้เรื่อยๆ อา แล้วก็เอาไอ้ เอ็น เอฟ ที ที่เราได้เนี่ยมาขายเลย ผมก็ไม่รู้ว่าขายถูกหรือขายแพงเนี่ย อาจจะขาดทุนก็ได้ สามารถเพิ่มกำไรตรงนี้ไปได้ อ่า เพิ่มราคาไปได้ สองหมื่น ไปเลย โอเคครับ ใครที่เล่นเกมฝากมาซื้อของผมหน่อย ผมอยากได้เงินนะ มีอยู่ ห้า ห้าแสน กว่า Mark แล้วนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์ ก็ไม่ ไม่เยอะ ไม่เนาะ ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ แต่คิดว่าเชน บี เอส ซี มาก็น่าจะ เกม ทำให้เกมมันน่าเล่นขึ้นแหละ เพราะว่ามันอัปเดต ยู ไอ ใหม่ ใหม่หมดเลยนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ใครสนใจสามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ แล้วก็มาเจอกับผมได้ในกลุ่ม Telegram เนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ